สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมานำเสนอไอเดียนะครับในการทำสื่อให้น่าสนใจด้วย เอ ไอ นะครับ เมื่อเราทำภาพนิ่งนะครับแล้วก็ทำเป็นเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปสอนมาแล้วนะครับ วิธีการทำแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะเอาคลิปวิดีโอนะครับที่มีเสียงแล้วก็เอามาเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ โดยเราจะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Green Screen นะครับใน CapCut เนี่ยมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิด CapCut ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ New Project นะครับ จากนั้นไปที่ Import ตรงนี้นะครับ คลิก Import แล้วก็ไปนำนะครับคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ภาพภาพฉากหลังนะที่เราจะเอามาซ้อนกันนะครับ ก็เลือกเข้ามาได้เลยนะครับ หรือเราเข้ามาเลือกเอาใน CapCut เลยก็ได้ เราสามารถซ้อนข้างหลังนี่เป็นทั้งได้ภาพนิ่งนะครับ แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด Open เข้ามาครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนำเข้ามาแล้วนะครับผมจะคลิกที่ว่างหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ผมจะนำภาพนี้เข้ามาก่อนนะครับ โดยการคลิกไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ภาพพื้นหลังก็จะลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะนำคลิปนี้เข้ามานะครับ โดยการคลิกเมาส์แช่ไว้แล้วก็ลากลงมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะเห็นเส้นข้างบนนี้ครับจะมีเส้นขีดขีดอยู่นะครับ เราก็วางลงไปนะครับ มันก็จะไปซ้อนอยู่ด้านบน ภาพตัวนี้ก็อยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนความยาวแล้วแต่นะครับ เราอยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็จับลากได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการทำยังไงนะครับ มันถึงจะเห็นฉากหลัง เพราะตอนนี้มันเป็นสีเขียวนะครับ ให้คลิกลงไปที่แทร็กคลิปวิดีโอตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง สังเกตมันจะเป็นกรอบสีขาวขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ตรงนี้มันจะเป็นวิดีโอ Basic นะครับ และมันจะมีแท็บที่ชื่อว่า Cut Out ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่ Cut Out นะครับ คลิกไปที่ Cut Out จากนั้นนะครับจะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Chroma Key นะครับ Chroma Key แล้วให้เราติ๊กลงไปตรงนี้นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไป แล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปนิดนึงนะครับ มันก็จะมีคำว่า Color Picker นะครับ เป็นหลอดดูดสีนะครับ ให้เราคลิกไปที่หลอดดูดสีนะครับ จากนั้นเลื่อนเมาส์เข้ามานะครับ มันจะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วคลิกลงไปที่สีเขียวแบบนี้นะครับหนึ่งครั้ง มันก็จะกลายตรงนี้กลายเป็นสีเขียวแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการปรับ Strength กับ Shadow นะครับ เพื่อให้มันมองเห็นพื้นหลังนะครับ หรือว่าฉากหลังนะครับ ให้สีเขียวมันหันไปนะครับ แล้วก็จับตรงนี้ลากเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยพอเราลากมานิดนึงเราจะเริ่มเห็นแล้วสีเขียวเริ่มหายไปแล้วนี่นะครับ เอาแค่ไหนอยู่ที่เราพอใจนะครับ ตรงนี้นะครับว่า ตัวเลขประมาณไหนที่เราโอเคนะครับ ที่มัน สีเขียวมันหายไปแล้วนะครับ จากนั้น Shadow ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับเงานิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันเห็นขอบสีเขียวนะครับ แล้วก็ลองปรับดูว่า ประมาณไหนนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ตอนนี้ตอนที่ผมปรับนี่ตรงทรงผมจะวูบวาบวูบวาบอยู่เห็นไหมครับ ถ้าอะไรมากเกินไปนะครับ มันก็ไม่โอเค น้อยเกินไปมันก็ไม่โอเค ต้องหาจุดเหมาะสมของมันก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้ววิธีเช็คก็อาจจะกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อให้ดูจอใหญ่ๆนะครับ นี่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ยยังมีเขียวเล็กๆอยู่นิดนึงนะครับคลิกหน้าจอย่อลงไปนะครับ แล้วก็อาจจะปรับตรงนี้เพิ่มขึ้นมา อีกเล็กน้อยนะครับเนี่ยปรับตามกันสัก สามสิบ กว่าก็น่าจะหายไปละอ่าโอเค เนียนละนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับ ทีนี้เวลาที่เรากด play นะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ
สวัสดีครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทสำคัญมากในการผลิตสื่อนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องอัดคลิป
อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้นะครับภาพคลิปวิดีโอนะครับกับพื้นหลังใหม่นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ และเราก็สามารถปรับขนาดย่อนะครับ หรือตำแหน่งอะไรต่างๆได้เนี่ยครับส่วนผมย่อให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับ มันใหญ่ไปก็ นะครับ เอาเราเราอยากนั่งมุมไหนนะครับ ก็วางตำแหน่งใหม่ได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ลอง play ดูนะครับ
วิดีโอของเราจริงๆก็ได้นะครับ แต่เรา
อ่าตอนนี้ถ้าถ้าเกิดความยาวมันไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะหายไปเห็นไหมครับอ่าตัวนี้ตัวนี้ตรงนี้เป็นการปรับย่อนะครับ เพื่อให้มองเห็นภาพทั้งหมด นะครับ เราจับลากแบบนี้ก็ได้นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ลองเพลย์ใหม่นะครับ
ใช้ภาพของ เอ ไอ เนี่ยนะครับ มาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ จากภาพนิ่งก็ทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวที่สามารถขยับปากกระพริบตาแล้วก็พูดตามเสียงเหมือนในคลิปที่ท่านกำลังชม
อ่าอันนี้คือคือฉากหลังหรือว่าพื้นหลังที่มันเป็นภาพนิ่งนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเราอยากได้เป็นภาพเคลื่อนไหวล่ะนะครับ เราก็ลองไปที่ Library ดูก็ได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับซ้ายมือ Library นะครับ แล้วเราก็นะครับลองไปหาฉาก ที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหว นะครับ แล้วก็มันเข้ากับคลิปของเรานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองหาดูนะครับ มีฉากไหนที่ เราเอามาทดสอบนะครับ ให้มันเข้ากันได้อ่ะภาพทะเลก็แล้วกันนะครับเนี่ยผมจะเอาภาพทะเลเนี่ยครับมาเป็นฉากหลังแทนภาพนิ่งนะครับเนี่ยผมจะไว้ข้างล่าง นะครับของคลิปนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าเรากำลังนั่งอยู่ริมทะเลนะครับ แล้วก็พอเป็นวิดีโอออกมาก็เป็นแบบนี้
สวัสดีครับในปัจจุบันนี้นะครับ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทสำคัญมากในการผลิตสื่อนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องอัดคลิปวิดีโอของเราจริงๆก็ได้นะครับ แต่เราใช้ภาพของ เอ ไอ เนี่ยนะครับ มาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ จากภาพนิ่งก็ทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวที่สามารถขยับปากกระพริบตาแล้วก็พูดตามเสียงเหมือนในคลิปที่ท่านกำลังชมอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปผลิตสื่อนะครับ เอาไปใส่เนื้อหาดีๆนะครับ แล้วเราก็จะได้ผลงานจาก เอ ไอ แบบง่ายๆนั่นเองนะครับ
อ่ะเห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะตัดต่อได้นะครับตอนไหนที่เราต้องการให้เป็นเคลื่อนไหวนะครับ ตอนไหนที่เราต้องการให้เป็นภาพนิ่งเนี่ยนะครับ เราก็ สามารถที่จะ ตัดต่อใน CapCut แบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ Export นะครับ ส่งออกคลิปไปใช้งานนะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราสามารถนำความสามารถของ เอ ไอ นะครับ มาผสมกับเทคนิคการตัดต่อใน CapCut เราก็จะได้สื่อหรือว่าได้ผลงานที่น่าสนใจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ